เข้าประเด็นเลยนะครับ ทีมติดเครื่องกรรมดีเนี่ย ผมทำเป็นอาชีพ แล้วก็จะตั้งทีมจริงๆ จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีจริงๆ เหมาะสำหรับผู้ที่เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม เชื่อนะ เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมทำความเข้าใจมาพอประมาณแล้ว แต่ยังคงต้องการในสิ่งที่ดี ให้สิ่งที่ดีเนี่ยเกิดขึ้นกับชีวิตของเราและพวกพ้อง ยังมีความอยากความต้องการอยู่ พูดง่ายๆนะครับ และเหมาะกับผู้ที่เจอแล้ว เข็ดแล้ว กับสภาพกรรม กรรมที่เป็นพฤติกรรมด้านลบ กรรมที่มันเป็นตัวบั่นทอนนะครับ กรรมไม่ดีต่างๆ เข็ดแล้ว ยอมแล้ว แล้วอยากเริ่มต้นทดลองเพื่อสัมผัส การติดเครื่องกรรมดี หรือวังวนกรรมระบบกรรมรูปแบบใหม่ ซึ่งทั้งหมดนะครับ ผมอยากให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้าแล้วออกแบบเองทำเองนะครับ สบายๆเลยนะครับ หาคำตอบเอง แต่อันนี้จะมาเฉลยภาพที่ชัดเจน ช็อตที่ 1 การไปสัมผัสก็คือสัมผัสด้วยวิธีของท่านเอง แต่วิธีที่ผมอยากเสนอก็คือ การที่เราย้ายบ่อยๆ ตัดใจบ่อยๆ มาอยู่ในกรรมดีและความดี ในตอนนี้และห้วงนี้ จะเป็นกรรมดีความดีเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการที่เราไม่ไปเป็นทุกข์ ไม่พัวพัน เรื่องบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องคิด ไม่จำเป็นต้องรู้สึกก็ได้นะครับ นี่คือช็อตที่ 1 ทดลองเล่นเพื่อสัมผัสเอง จากนั้นครับ พัฒนาเอง ฝึกกำหนดฝึกออกแบบเพื่อ ฝึกกำหนดและออกแบบเพื่อที่จะให้กายใจของเรา พวกเราเนี่ยกายใจของหมู่พวกเราเนี่ยอยู่ในกรรมดีให้มันนานพอ มันคือการจัดระเบียบ มันคือการเข้าไปถึงสิ่งที่มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ ด้วยตนเองด้วยมันสมองของพวกเราแหละที่จะกำหนด เพื่อให้เราอยู่ในสภาพของกรรมดีและความดี นี่คือช็อตที่อยู่ตรงกลางช็อตแรกคือแค่ชิม แค่ลองให้มันนานให้มันถึงอ่ะที่บอกว่าขอแค่คนเราอยู่ความดีให้นานพอแน่นอน มันคือการที่เรารู้ว่าจะทำยังไง คือการที่อำนวยความสะดวก จัดให้ง่ายที่จะอยู่ในความดีหรือกรรมดีให้มันนานนะครับช็อตที่เริ่มต้นเนี่ยกับช็อตที่อยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วคำตอบท้ายที่สุดคืออะไรนะครับ สามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้เลย ผมไม่ได้กังวลนะครับ แต่ผมก็จะเฉลยไว้ฟังเองด้วย ก็คือการที่เราเป็นปกติ กับการรักษากรรมดี สภาพกรรมดี สภาพพฤติกรรมที่ดี สภาพความดีเนี่ยเราเป็นปกติกับการรักษามันไว้ได้ เป็นปกติคืออะไรใจเรากายเราความเคยชิน นิสัยเป็นปกติ เราทำได้อยู่แล้วนะครับ หรือบรรยากาศสภาพแวดล้อมมันเอื้ออำนวยเป็นปกติอยู่แล้ว เป็นปกติกับการรักษาสภาพดีทั้งปวง จากนั้นครับเป็นปกติ กับการที่จะยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หมายถึงอะไรมันหมายถึงกับคนที่เฮ้ยเขาใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเขาใช้นะนั่นคือเป็นปกติกับการรักษา เฮ้ยแต่คนนี้เป็นปกติกับการที่แบบเฮ้ยเขาพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงได้ตลอด เป็นปกติกับการรักษาและพัฒนา สภาพดี จะเป็นสภาพกรรมดีไอพฤติกรรมที่ดีหรือความดีเนี่ย ก็แล้วแต่ ไปออกแบบได้เองเลยนะครับนี่คือคำเฉลย นะครับเฉลยตัวแรกก็คือไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เข็ดแต่ยังคงมีความอยากอยู่ทั้งทางโลกและทางธรรม ลองสักตั้ง ตัดหน่อยหยุดหน่อยฝึกเข้ามาอยู่ในสภาพดีๆให้มันนานพอ เดี๋ยวจะรู้เองจากนั้นเนี่ยเราจะชำนาญขึ้นเราจะกำหนดได้เราจะจัดให้ดีได้ง่ายได้ แล้วจุดปลายของมันที่เราทำได้จริงก็คือมันทำได้เป็นปกติอยู่แล้วมันเหมือนกับให้เด็กคนนึงซึ่งเขาแบบไม่สนใจการเรียนเลย เขาเล่นเกมตลอดเขาเล่นเขาสนุกเขาปล่อยเนื้อปล่อยตัวตลอดจะให้เขามานั่งอ่านหนังสือเนี่ยบางทีมันเป็นความทรมานมาก แต่การที่เขารู้ตัวแล้วเขาไปกำหนดเองว่าเอ้ยฉันจะมานั่งอ่านหนังสือดู ฉันจะหาจุดสนุกในการอ่านหนังสือดูนะครับ เดี๋ยวความแข็งแกร่ง ของการที่ ความแข็งแกร่งคืออะไรก็คือ คนที่เคย รักษาสภาพดี กับคนที่เคย กับการวิจัยพัฒนายกระดับสภาพดี มันคือความเป็นปกติมันคือความเคย ผมไม่ได้อวดเก่งนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เคยไม่ได้คุ้น แต่ถ้าให้อธิบายง่ายๆตอนนี้คืออะไรครับ เราอยู่ในสังคม แน่นอนคนเรามีความแตกต่างกัน แต่ในความแตกต่างของคนเนี่ยก็มีคนเป็นจำนวนมาก ผมเพ้อฝันฝันหวาน ว่าจะได้เจอใครสักคนที่เราจะ เคลียร์เสร็จคลิกขลังก็คือจะได้เจอใครสักคน ที่มีแนวโน้มว่าจะไปกันได้ดี และไปกันได้ดียิ่งขึ้น ไม่ได้บอกว่าคนที่ไปกันได้ไม่ดีกับผมเนี่ยเป็นคนที่ผิดนะครับ ไม่ได้บอกอย่างนั้นเพราะคนเรา มีความแตกต่างกันซึ่งผมเองก็ไม่ใช่คนดีเลิศเลออะไรก็คือปรารถนา ความสุขความสมหวังความพึงพอใจ ทั้งทางโลกและทางธรรมแต่อยากให้มันตามชื่อวิดีโอก็คือ ดีขาขึ้นมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ลองดูนะครับ3ช็อตนะครับช็อตเริ่มช็อตกลางและ ส่วนที่เป็นเฉลยว่าไปถึงจุดไหนล่ะ มันถึงจะใช่ปกติกับการรักษาและพัฒนาสภาพดีอยากเจอพวกพ้องอยากได้รับการจ้างงานอยากเจอคนที่รู้ว่าเราจะอยู่คนที่สับสนไปทำไมเคยเห็นสภาพไม่แฟร์ไหมครับสภาพไม่จริงใจไหมครับสภาพที่มีชั้นเชิง ไปต่อลำบาก โอเคไหมครับเพราะว่าข้อมูลที่ให้มามันไม่ตรง โอเคไหมครับมันก็ต้องปั้นบิดเบือนกันไปเรื่อยๆมันไม่สนุกหรอก นะครับใครที่ทนอยู่สภาพนั้นได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ชมว่าเก่งไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ ไม่ทั้งปวงแล้วแต่อยากจะกระโจนเข้าไปร่วมกับคนที่รู้ว่า ตรงๆกันดีกว่า จริงใจนะครับ ซื่อตรงจริงใจ ชิงบอกข้อเสีย ชิงบอกจุดสำคัญ แฟร์ ไปพัฒนาความแฟร์ความจริงใจเนี่ย ร่วมกัน อยากเจอครับ อยากเจอ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ